เพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองไทยมันเป็นการต่อสู้ของขั้วตรงข้าม ขั้วที่หนึ่งคือตัวแทนหรือเครือข่ายของอำนาจเดิม บารมีเดิม เงินทุนเดิม ความคิดเดิม ชนชั้นเดิม กับตัวแทนหรือเครือข่ายของอำนาจใหม่ บารมีใหม่ เงินทุนใหม่ ความคิดใหม่กับชนชั้นใหม่ ผมเอาหนังสือเล่มนี้มา เป็น บทสนทนาของผมนะครับ เมื่อ สองปีที่แล้ว เอาเข้าจริงก็คือเมื่อ แปดสิบหก ปีประชาธิปไตยนะครับ ปีนี้ แปดสิบแปด ปีใช่ไหมครับ ผม ตั้งชื่อหนังสือนี้ไว้ว่าจาก สิบสี่ ตุลาถึง หก ตุลานะครับ ผมต้องการจะพูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองพิสดาร ของสยามประเทศไทยนะ ผมเอาเวลาประมาณตั้งแต่ หนึ่งร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ย มาเป็นตัวตั้งนะฮะ ผมใช้วิธีการมองแบบที่สำนักฝรั่งเศส เอ่อเรียกว่าเป็น ลองดูเร่นะครับ คือเป็นประวัติศาสตร์ช่วงยาว ซึ่ง เอ่อถ้าจะให้เข้าใจประวัติศาสตร์ได้อย่างดีเนี่ยควรจะดูกลับไปไกลมากๆเลย กลับไปในอดีต ผมไปเจอว่าหมอบรัดเลย์ ซึ่งเป็นหมอสอนศาสนา เป็นนักหนังสือพิมพ์ เป็นอะไรต่อมีอะไรนะฮะ เอาวัคซีนมาฉีดในเมืองไทยนะครับ มีการรณรงค์ให้คนไทยนั้นเมื่อคลอดลูกแล้วเลิกการอยู่ไฟอะไรทำนองนี้นะครับ เรารู้จักหมอบรัดเลย์ แต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าหมอบรัดเลย์นั้นเป็นคนแปลรัฐธรรมนูญอเมริกันเป็นภาษาไทยเป็นคนแรกในปลายรัชกาลที่สี่ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมจึงสรุปว่า จุดที่สำคัญของความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย ซึ่งตอนนั้นยังเป็นราชอาณาจักรสยามอยู่ในสมัยราชาธิปไตยอยู่เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น modernity หรือสิ่งที่เรียกว่าสมัยใหม่ของการปกครองที่มีรัฐธรรมนูญ มีประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งเนี่ยมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไล่เหตุการณ์นี้ในหนังสือเล่มนี้นะฮะ ไล่จากการที่เมื่อหมอบรัดเลย์เอาความคิดสมัยใหม่มาเผยแพร่เป็นภาษาไทย ผู้ที่ได้ทรงเห็นและอ่านนั้น นอกจากพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ก็ยังมีพระปิ่นเกล้า แล้วยังมี เจ้าฟ้ามหาจุฬาลงกรณ์ด้วยนะฮะรัชกาลที่ห้าท่านก็เป็นสมาชิกของหนังสือพิมพ์เหล่านี้มีคนจำนวนเยอะเลยนะฮะเป็นสมาชิกหนังสือในบางกอกรีคอร์เดอร์เนี่ยที่ผมเอามาเป็นภาคผนวกในหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วมันก็เดินมาถึงสิ่งซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะเรามักจะได้ยินว่าคำกราบบังคมทูลรศร้อยสามของกลุ่มเจ้านายนะครับ ในกลุ่มเจ้านายนั้นเราก็รู้ดีว่ามีใครบ้างนะครับอย่างเช่นกรณีของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ใช่ไหมครับพวกสายสกุลชุมสายเนี่ยแต่คนที่สำคัญมากๆเลยนะเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับก็คือ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ต้นสกุลกิจดากรผู้เป็นโอรสของเจ้าจอมมารดาซ่อนกลิ่น ผู้ซึ่งเป็นสตรีสยามในสมัยนั้นที่ทันสมัยมากๆท่านต้องการเลิกทาส ท่านต้องการให้ค่าจ้างแรงงานกับทาสนะฮะเป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษออกบางคนบอกว่าท่านเนี่ยแปลหนังสือกระท่อมน้อยของลุงทอม Uncle Tom Cabin เป็นภาษาไทย แต่เรายังไม่เจอต้นฉบับนะฮะเราเพียงแต่ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นมารดาของกรมพระนเรศกรมพระนเรศเป็นใคร เป็นพระบิดาของพระองค์เจ้าบวรเดช กบฏบวรเดชเพราะนั้นพระเจ้าหลานเนี่ยกบฏเพื่อกลับไปสู่ระบอบเก่าในขณะที่พระบิดาพระเจ้าย่าเป็นคนสมัยใหม่ขึ้นนี่คือความยอกย้อนทางประวัติศาสตร์ไทยนะฮะผมคิดว่าถ้าเราไม่อ่านหนังสือไม่เรียนรู้เนี่ยมันก็เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีบอกว่านายจะไปรู้อะไรถ้านายไม่อ่านหนังสือ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันแปลว่าในสมัยของกรมพระนเรศเนี่ย ท่านได้ยื่นฎีกาขอให้รัชกาลที่ห้านั้นไม่ทรงบริหารราชการ ขอให้มีรัฐธรรมนูญอย่างเมจิ ขอให้มีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรับผิดชอบในการบริหาร อันนี้เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมากๆนะครับในประวัติศาสตร์ไทยที่เรามักจะมองข้ามกันไป ไม่สำเร็จนะฮะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันแปลว่ายังไม่พร้อม ต้องปฏิรูปก่อน มันก็เกิดการปฏิรูปอย่างที่เราทราบกันนะฮะการปฏิรูปที่ตั้งกระทรวงทบวงกรม สิบสอง กระทรวงในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะฮะในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินมานะครับจนกระทั่งถึงกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบในต้นสมัยรัชกาลที่หก ที่เรารู้กันกบฏหมอเหลงนะ กลุ่มนี้ก็ต้องการเปลี่ยนแปลงอีกอะนะฮะ ถ้าเราดูจากปีคริสต์ศักราชแล้วเนี่ยปรากฏว่ากบฏหมอเหลงเนี่ยเกิดขึ้นภายในเวลา สี่ห้า เดือนหลังการปฏิวัติ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของสุญญเซน มันแปลว่ากระแสของโลกเนี่ยนะฮะมันทำให้คนชั้นนำของคนไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้านายชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระดับล่างลงมาก็คือ กรณีของนายทหารหนุ่มประมาณหนึ่งร้อยคนในช่วงต้นรัชกาลที่หกเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลง แน่นอนเขาถูกจับเสียก่อนแล้วก็ถูกติดคุกใช่ไหมฮะแต่มันเป็นการบอกว่าความคิดสมัยใหม่ว่าด้วยประชาธิปไตยว่าด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งว่าด้วยการมีรัฐสภาเนี่ยมันมาแล้ว นะมันปรากฏให้เห็นถ้าเราผูกร้อยเหตุการณ์เหล่านี้ต่อมามันก็จะบอกอ๋อใช่แล้วมันมาสำเร็จเอาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะจากปลายรสี่มากลางรัชกาลที่ห้ามาต้นรัชกาลที่หกมาประมาณกลางๆของรัชกาลที่เจ็ดก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราทราบกันดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นภูมิหลังที่ผมคิดว่าเราควรจะเอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาเป็นคล้ายๆบริบทในการที่จะมองกลับไปยังอดีตมองมาให้ถึงปัจจุบันแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าเราสู้กับ แรงเฉื่อย คือมันเหมือนประชาธิปไตยของสยามประเทศไทยเนี่ยมันเดินหน้า แล้วมันก็ถอยหลัง แล้วมันก็ถอยหลัง แล้วมันก็ถอยหลังแล้วมันเดินหน้าแล้วมันก็ถอยหลังแล้วมันก็ถอยหลังแล้วมันก็ถอยหลัง คือแรงเฉื่อยเนี่ยมันเฉื่อยจริงๆนะครับ ถ้าเราดูจากร้อยกว่าปีจากหมอบรัดเลย์มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยผมสรุปได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการกลับไปดู พระบิดาประวัติศาสตร์นะครับก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย ท่าน ปาฐกถาเอาไว้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับที่สามัคคยาจารย์แปลว่าห้าปีก่อนการปฏิวัติ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านบอกว่าเหตุที่ชนชาติไทยได้เป็นใหญ่ในสยามประเทศ เป็นเพราะมีกำลังมากกว่าชนชาติอื่น ซึ่งปกครองอยู่ก่อนนั้นเป็นธรรมดา แต่ที่ชนชาติไทยสามารถปกครองประเทศสยามมาได้ช้านาน ถ้าจะนับเวลาก็เกือบถึง เจ็ดร้อย ปีเข้าบัดนี้ จำต้องอาศัยคุณธรรมอย่างอื่นอันเป็นอุปนิสัยของชนชาติไทยด้วย ข้าพเจ้าพิจารณาตามหลักฐานที่ปรากฏในพงศาวดาร เห็นว่าชนชาติไทยมีคุณธรรมสามอย่างสำคัญ หนึ่ง ความจงรักอิสระของชาติ สอง ความปราศจากวิหิงสา สาม ความฉลาดในการประสานประโยชน์นะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับสำคัญมาก คือถ้าเราดูจากบริบทของพระนิพนธ์ที่ท่านบรรยายขึ้นมาในตอนปลายของสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย มันเหมาะสมมากๆเลยที่จะอธิบาย นะฮะก็คือแปลว่าสยามเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้น นะครับ ดังนั้นคุณธรรมสามอย่างเนี่ยจึงสอดคล้องกับความจริงที่ชาวสยามหรือคนไทยในอดีตว่าสามารถดำรงเอกราชของชาติไว้ได้นะฮะและดังนั้นถ้าหากเราขยายความต่ออีกว่าคุณธรรมสามอย่างนี้ ซึ่งก็ใช้ได้ผลในเวลาต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ประเทศไทยแม้จะถูกรุกราน รัฐบาลในสมัยนั้น ภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็มีความฉลาดในการประสานประโยชน์อย่างรวดเร็ว ถึงกับประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะฮะ แต่ว่าอีกสามปีต่อมาคือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เกือบจะถูกปรับให้เป็นประเทศแพ้สงคราม หรือไม่ก็ต้องถูกยึดครองโดยกองทัพของบริเตนใหญ่ โดยลอร์ดหลุยส์มาลแบตตันนะครับ แต่เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหานั้น คือหลังจากการทิ้งระเบิดปรมาณูสองลูกที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ แล้วในวันที่ สิบห้า สิงหานะครับ ญี่ปุ่นก็ยอมแพ้ใช่ไหมฮะ หนึ่งวันหลังจากนั้นนะครับ คือวันที่ สิบหก สิงหา พระท่านปรีดีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของรัชกาลที่แปดก็ประกาศสันติภาพ นี่คือความฉลาดในการประสานประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยการล่าอาณานิคมของฝรั่งมาจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เป็นที่มาของกรอบ และการตีความของนักวิชาการไทยและเทศนะที่ว่าผู้นำไทยนั้นใช้กุศโลบายวิถีทางทางการทูตอันชาญฉลาดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เราอาจจะได้ยินภาษาอังกฤษว่า Bend with the wind นะครับที่เป็นประหนึ่งต้นอ้อหรือต้นไผ่ที่ลู่ตามลมจึงไม่หักไม่โค่นดำเนินมาได้ทั้งยังช่วยรักษาเอกราชและอธิปไตยไว้เป็นเวลายาวนานจากกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า คือจากการสมัยรัชกาลที่ สี่ จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองตลอดถึงช่วงสงครามเย็นในสมัยรัชกาลที่เก้า ดังนั้นเราจึงมีรัฐบาล และเราก็ยอมรับนะฮะรัฐบาลที่เป็นกึ่งประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการทหารสลับไปสลับมาของจอมพลป.พิบูลสงครามในสมัยที่หนึ่งกับจอมพลป.พิบูลสงครามสมัยที่สอง ที่ต่อด้วยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิตติขจรนะครับหรือจนกระทั่งสมัยโชติช่วงชัชวาลที่ประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นสมัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับซึ่งยาวถึงแปดปี ความสำเร็จดังกล่าวจำได้ไหมครับเราฝันว่าเราจะเป็น นิค นะฮะ เอ็น ไอ ซี แปลว่า newly industrialized country นะผมว่าเราฝันว่าเราจะต้องเหมือนสิงคโปร์เราจะต้องเหมือนฮ่องกง ไต้หวันและเกาหลีพม่าเป็นเมืองที่เราไม่มองเลยเวียดนามลาวกัมพูชาเราก็ไม่มองจำได้นะครับ นั่นก็คือวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะผมดึงยาวๆมาเนี่ยนะครับมาในตอนปัจจุบัน แทนที่จะเป็นเรื่องของการคุกคามภายนอกกลับเป็นเรื่องของการเมืองภายใน ดังนั้นคุณธรรมสามอย่างของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความฉลาดในการประสานประโยชน์ที่น่าจะตรงกับภาษาไทยนะผมว่ามันน่าจะตรงกับคำว่าปรองดองรอมชอมเกียรเสีย เพราะฉะนั้นเกียรเสียนั้นก็ดูจะขัดหรือตรงข้ามกับปรากฏการณ์วิกฤตการณ์ภายใน ของสองทศวรรษที่กล่าวมาข้างต้นนะครับหมายความว่าถ้าเราดูใกล้ตัวแล้วเนี่ยมันมีเวลา ยี่สิบ ปีมามองกลับไปนะครับที่มีรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมครับแล้วจะตามมาด้วยรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็มีรัฐธรรมนูญใหม่ๆมาจนกระทั่งถึงฉบับที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามที่การเสวนาวันนี้ที่ผู้จัดได้ตั้งเอาไว้เนี่ยเป็นคำถามที่มันค้างคาใจอยู่ในคนจำนวนมากว่าอนาคตการเมืองของไทยจะเป็นอย่างไร เราจะออกจากวังวนของความขัดแย้ง เดินหน้าแล้วถอยหลังแล้วถอยหลังแล้วถอยหลัง เราจะออกไปได้อย่างไรนะครับ ถ้าถามผมเนี่ยผมมักจะบอกว่าไม่ทราบ มันไม่ทราบจริงๆนะฮะว่ามันจะออกมายังไงนะหลายคนก็คงคิดแบบเดียวกับผมอะนะฮะแต่ว่าไทยเราก็ไม่น่าจะมีทางออกอื่น นอกจากจะต้องเดินไปอย่างเนี้ยคือในประชาธิปไตยวิถีนะครับผมว่า มันรุ่มๆดอนๆยังไงก็ตามมันก็ต้องเดินไปอย่างเงี้ย มันต้องมีรัฐธรรมนูญถึงแม้จะเขียนยังไงก็ตาม มันต้องมีการเลือกตั้งถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเลือกตั้งซึ่งไม่สะอาดก็ตามมันก็จะไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองไทยมันเป็นการต่อสู้ของขั้วตรงข้ามขั้วที่หนึ่งคือตัวแทนหรือเครือข่ายของอำนาจเดิมบารมีเดิมเงินทุนเดิมความคิดเดิมชนชั้นเดิม กับตัวแทนหรือเครือข่ายของอำนาจใหม่บารมีใหม่เงินทุนใหม่ความคิดใหม่กับชนชั้นใหม่นะฮะ ประเด็นของมันก็คือว่ามันสู้กันมาตีซะว่าสองทศวรรษที่มันสู้กันมาอยู่นะนะครับ ฝ่ายไหนขั้วไหนจะชนะจะแพ้ หรือไม่มีกระทั่งผู้แพ้หรือผู้ชนะ ผมสรุปเอาอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งเสมอ สองฝ่ายเดิมชนะ สามฝ่ายใหม่ชนะ หนึ่งเสมอ หมายความว่าเจ้า สองฝ่ายสู้กันมานานมากๆเลยนะครับยาวมากจนในที่สุดมันหมดแรงอะมันเหนื่อยบอกว่าเฮ้ยถ้าเราสู้ต่อกันไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้อะไรอะนะมารอมชอมเกลี่ยเสียกันดีกว่าถ้ามันออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็คงมีความสุขนะผมก็หวังว่ามันจะออกอย่างเงี้ย แต่มันจะออกอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อตัวแทนหรือเครือข่ายของอำนาจเดิมบารมีเดิมเงินทุนเดิมซึ่งเป็นฝ่ายชนะมาตลอดเนี่ย ชนะด้วยอะไรชนะด้วยการรัฐประหารโดยผู้นำของกองทัพบกนะฮะ ชนะมาแล้วตั้งสิบเอ็ดครั้ง นะฮะ ถ้านับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายละเอียดมีอยู่ในหนังสือที่ว่านี่ครับกับสองนะฮะสร้างกฎเกณฑ์ด้วยการเขียนรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าบางฉบับจะเรียกว่าธรรมนูญเฉยๆก็ตามและกฎหมาย ลูกอื่นๆให้ฝ่ายรัฐบาลของตนได้เปรียบสามารถจะสืบอำนาจไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดยอาศัยผู้บัญชาการกองทัพบกเป็นผู้นำในการยึดอำนาจพร้อมๆกับการอ้างอิงสถาบันกษัตริย์ในการรักษาอำนาจ พร้อมๆกับการได้รับความช่วยเหลือจากฝ่ายตุลาการและกระบวนการศาลขององค์กรกลาง ที่เรารู้จักกันในคำหรูๆว่าตุลาการภิวัตน์นะครับ ก็อาจจะทำให้กลุ่มอำนาจเดิมเนี่ยสามารถจะดำรงสถานะและอำนาจของตนเองได้อย่างยืดยาวนะฮะและประจวบกับสิ่งซึ่งนักวิชาการเรียกว่าเป็น authoritarianism เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นในเอเชียของเราใช่ไหมฮะดูอย่างในกรณีของจีนดูอย่างในกรณีของ ฟิลิปปินส์นะฮะดูอย่างในกรณีของ พม่าอะไรทำนองนี้ว่าไอ้สิ่งที่เราเรียกว่า ลัทธิอำนาจนิยมเผด็จการเนี่ยมันกลับมาในทวีปเอเชียที่ว่ามันจะเดินไปเป็นประชาธิปไตย มันไม่ใช่แล้วนะมันเป็นอันเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยจากปรากฏการณ์ที่เราเห็นนะฮะในการเลือกตั้งของไทยเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนา ปีที่แล้วใช่ไหมครับก็คือปรากฏการณ์ขวาใหม่ นะฝ่ายระบอบเดิมก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ คล้ายๆที่เกิดขึ้นในพม่า คล้ายๆกับที่เกิดขึ้นในกัมพูชานั่นเองนะครับ สาม ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันทั้งในและนอกรัฐสภา ที่ถึงอย่างไรก็ต้องมีการเลือกตั้ง ฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายรัฐประหารดำเนินตามแนวทางของตนไปจนแพ้หรือชนะเด็ดขาดซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีความรุนแรงเลือดตกยางออกอีก ทั้งนี้เพราะการปฏิรูปก็ดีการปรองดองก็ดีหรือสิ่งที่เรียกว่าเกียร์เสียนั้นยังไม่เกิดขึ้นดังจะเห็นได้จากผลพวงของสิ่งที่รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนำมาซึ่งการเลือกตั้งที่คสช.ก็ยังมีอำนาจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันแปลว่ามันคล้ายๆกับเราถึงทางตันตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่สำคัญคือการเปลี่ยนรัชสมัยกับปรากฏการณ์ที่ตามมาระหว่างช่วงหลังการสวรรคตของรัชกาลที่เก้านะครับถึงช่วงพิธีราชาภิเษกและอภิเษกสมรสของรัชกาลที่สิบ สามปีต่อมา ที่ครั้นเมื่อจบพระราชพิธีทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า โดยมีคณะรัฐมนตรีมาจากพรรคร่วมถึง สิบเก้า พรรคมากที่สุดเป็นปรากฏการณ์การเมืองไทยเท่าที่เคยมีรัฐบาลผสมเป็นต้นมานะฮะ กันนั้นก็ดีนะครับผมคิดว่าก็มีความวิตกกังวลว่าอายุของทั้งนายกรัฐมนตรีและครม.ชุดนี้กับอนาคตของการเมืองไทยจะดำเนินไปในรูปใดหากจะมีความปั่นป่วนไม่สงบเรียบร้อยแล้วเกิดความรุนแรงเลือดตกยางออกขึ้นอีกนะครับ ความรุนแรงครั้งใหม่ ถ้าจะมีขึ้นจะไม่จำกัดอยู่เพียงผู้คนในระดับชนชั้นปกครองชนชั้นนำด้วยกัน กับไม่จำกัดพื้นที่แคบๆเพียงแค่เมืองหลวงอีกต่อไปหรือไม่ อนาคตการเมืองไทยกลับเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน การรัฐประหารสองครั้งหลังคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด กับรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แก้ปัญหารากฐานของประชาชนและประชาชาติอย่างแท้จริง ทั้งรัชสมัยใหม่และรัฐบาลใหม่ของไทยดูจะเผชิญปัญหาที่ทั้งสืบทอดมาจากรัชสมัยเก่าและรัฐบาลชุดเก่าๆหลายชุด ซึ่งคนไทยเราพอจะคุ้นเคยกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือประชาธิปไตยแบบไทยนั้น จะดำรงอยู่ต่อไปอีกหรือไม่ หรือว่าในรัชสมัยใหม่นี้กับรัฐบาลใหม่นี้ จะสร้างเสริมสิ่งที่เป็นทั้งอำนาจและบารมีที่จะทำให้สังคมไทยดำเนินไปได้อย่างที่เคยดำเนินมา แม้จะมีทั้งปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง และสิ่งที่สำคัญคือไทยเราจะหลีกเลี่ยงซึ่งความรุนแรงและยุคสมัยที่ไม่น่าพึงประสงค์ดังที่ปรากฏในเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาหรือไม่
ในหลักทำนายไว้บอนผิด เมื่อพินิจพิสดูก็เห็น สม มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนระงม มิใช่เทศกาลลม ลม ก็พัด
มิใช่เทศกาลหนาวก็หนาวพ้น มิใช่เทศกาลฝน ฝน ก็อุบัติ ทุกต้นไม้ยอมยาสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล
ผมขอจบตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ